สบายดีสบายดียามเย็นสบายดีเด้อหมดทุกคนมาแล้วสมเจ้าเอ้ยมาหอนเฮือนหอดชาติแล้ว เก็บผักบัวสมเจ้า เจียนาแกงปลาใส่ไข่มดแดงกิน ผักบัวปลูกเองได้ดีได้ ปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว รีเอาก่อน รีใบตัวมันอันนั้นนะมันเตื่อยใบตัวมันแก่นะทิ่ม ให้ใบยอดมันป่งขึ้นมา ผักบัวหัวได้นี่ข่อยซื้อมาสิบพันกีบ แล้วข่อยก็มาปลูก มาปาดแล้วก็ปักลงอะนะนานเลยข่อยเฮ็ดง่ายๆสบายๆเป็นก็กินบ่เป็นก็บ่กิน เป็นเสย นี่ บ่ได้คาดหวังหยังมันนะ เป็นก็กินบ่เป็นแล้วก็อย่า มันก็เป็นให้จบเจือเสย ไก่ก็บ่มาเขี่ยได้ ปกตินี่ไก่ไก่หาหกโตแล้วมันสิมาเขี่ย บ่เห็นมันมาเขี่ย ดูมันบ่ถือกับผักหอมมันนี่บ่ จังไดบุ เก็บเอาตัวใบมันเตื่อยๆนะ ใบมันซ้อนกัน ไปใส่แกงปลา ต้มปลานิลใส่ไข่มดแดงซื้อตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพู้นแหละ ยังบ่ทันเฮ็ดกิน บ่มีแนวอ้ายอดมันหัก บ่มีแนวกินแล้วก็สิ แช่ไว้ในตู้เย็นนั่นแหละ แกง ผักอะนะผักชีข่อยก็ ผักหอมป้อมข่อยก็ปลูกได้ข่อยก็หว่านใส่ในนั้น ผักบัวนี่แหละจุ๊บเจ้าเบิ่งนี่ฮะปลูกแนวละน้อยเป็นก็กิน ไปอีต่ออีตู เป็นให้เชยเหมือนกัน แค่สิปลูกลายเป็นสินค้าคือเขามันผัดบ่ไหวเฮา มันบ่เคยเฮ็ดเนาะ ปลูกได้แต่พอกินนี่ก็ละพอแล้วก็บุญแล้ว ดีกว่าซื้อเพิ่นมัดห้าพันสิบพัน อยู่ตลาดมัดห้าพันบ่ได้ผักหอมป้อมปนผักบัวนี่ อืม อันนี้แค่นี้ มันคือเป็นดอกไวเลยเนาะ คือว่าหากันน้อยๆเป็นดอกไวแต่ว่า ผักบัวหัวเนี่ย ผักบัวหัวผักบัวหัวเวียดเวียดมันขายในตลาดอะนะ โลละสิบโลละสามพันนะ แล้วก็ซื้อ ซื้อมาแล้วก็ปาดปาด ปาดหัวมันออก ดิกดิกลงขี้ดินเลยขอยเฮ็ด นานนานมันนี่ข้อยก็ใส่แต่ขี้งัว ฝุ่นคอก แล้วก็แล้วปุ๋ยข้อยก็บ่ได้ใส่เด้อ ใส่แต่ขี้งัว หลีให้มันงามก่อน หลีตัวขี้ลายมันออกเนาะ ผักทรงนี้ก็ถือกอยู่เด้ ผักสลอกสลัด บ่ต้องปลูกเองก็ได้ ซื้อกินก็ได้อยู่ ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่สภาพ แล้วแต่บางเทื่อ ว่าซั่นซะ ซื้อกินก็ซื้อ บ่อยากซื้อก็ ตัวเองปลูกอยู่ก็เก็บเอา จริงๆหลีมันตลอดเนี่ยมันงามนะจุมเจ้า ผักบัวเนี่ยเอาหลีเอาสอมมันก็คือเล็บก็คือคนนี่แหละไปเนาะคิดว่า ตัดเล็บตัดเล็บมือเล็บตีนก็งามไปเวลาตัดเวลาซ่อม อันนี้ก็คือกันแหละ ใบผักบัวก็ซ่อมตัวมันแก่ตัวมันขี้ร้ายตัวมันหมดคุณภาพนี่ออก มันก็สิปลงใบใหม่เข้ามาโอ้ได้หลายเติบแล้วเจ้า นี่พอแล้วเนาะนี่ กำใหญ่หนึ่งเนาะ นะมาต่อ นี่นะ พอ นี่กำหนึ่ง พากันอาบน้ำเลยสองแม่ลูก ทิพน้อยลอยลีลาก็อาบน้ำเลยเจ้าเห็นยังไงนะลูก เจ้าว่านยังไงนะ
ก้อนหินเลย
โธ่เอามาแต่ใส่นะ
เจะไปเอาอยู่ปุ่นเด้
เจ้าอาบน้ำแล้วได้สบายดีเนี่ย
สบายดีเขากำลังมาเอาขนมอีกของเขา
เออนี่เครื่องขนมใช่ไหมเจ้า เมื่อเอาผักบัวเมียนก่อน เป็นข่อยกันยังไงนะยังได้กินอยู่นะ เนี่ยผักนางตูข่อย ใส่แกงปลา ยามนี้ผักอีตู่อึดได้ ขายตลาดมันห้าพัน เมื่อก่อนเขาไปขายเขายังได้สี่สิบพัน พอเอากำใหญ่หนึ่ง ไข่มดแดงเป็นเจ้า ข่อยซื้อมาแต่มื้อก่อนผู้สาวพัน สาวพันก็ตกอยู่ สี่สิบบาทอืม สาวพันเกือบเต็มกระถุงเครื่องกระถุงบักใหญ่ อันนี้คือผักบัวกับอันนะผักอีตูตัวข่อยไปเก็บข่อยทำความสะอาดล้างใส่เหี่ยมห้อยละล้างไว้เหี่ยมห้อยละถึงเจ้า อันนี้ก็คือปลา ปลานิ่นเด้อข่อยซื้อมาซื้อมาแต่มื้อก่อนนะ โลครึ่งก็เลยแบบแกงประมาณครึ่งโลนี่แหละ มักหลอกมักเล่นมันยังข่อยก็เกี่ยมเมียนเหี่ยมห้อยแล้ว แกงปลามื้อนี้ข่อยใส่ข้าวเบื่อได้แกงปลาใส่ไข่มดแดงต้องใส่ข้าวเบื่อเนาะสุมเจ้าอืม ข้าวข่อยยังบ่ทันสุกถ้าข้าวข่อยสุกก่อนจะเอาข่อยสิมาแกง ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เนี่ยเด้อ
ก็ดังหลายบอกแล้วคือทำโทรศัพท์ ยังแบกกูไม่ยิงยังเบิ่ง เอ้ยมาสร้างคนเยอะเลย โอ้
สิเผ็ดแต่สนใจ สิเผ็ดแต่ลูกก็สิกินได้บ่ล่ะเนี่ย อืม ลืมตักออกให้ลูกซับคือสิกินได้อยู่แล้วเอาแต่ตอนมัน มันสิบ่เผ็ดเด้ ใส่ข้าวเบื่อลงไปแล้วสมเจ้าหน่อยหนึ่ง ไข่ดอกปลานี่น่ะมันสุกไว อืม ไข่มดแดงข่อย สาวพันโอ้ ข่อยล้างก็ได้อ้าวหมดมาตอมตัวใดนี่ พอกินอยู่สาวพันค่ะ ไข่ยังบ่ใหญ่ปานใด แกงเห็ดออเจาะนะน้ำบ่หลายปานใด
ใส่ผืนเออ
เอานะ อืม สุกแล้วได้คุณเจ้า
มาหิวข้าวแล้ว
เรียบร้อยสุกแล้วสุกแล้ว สบายดี สบายดีตอนค่ำคุณเจ้าสบายดีเด้อมาทุกคน มากินข้าว
เห็นมันลอยเลย
หากันแล้ว ซื้อไข่มดแดงมาตั้งแต่เมื่อก่อน แกงใส่ผักอีตูหลายๆ แกงใส่น้ำ ใบอันนั้น เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ ใบแมงลัก กินเฟอน้ำมะนาวน้องแต่เช้าบ่ มา
สบายดี กินข้าว
พ่อให้เอากินทำไร
เจ้าก็มาลูก
บ่กินดอก
เอาไปลูกมาพี่
มามาไว้มาไว้ อ๋อ หมกปลาแดกมีแต่ก้าง
อืม นั่ง
แม่
อื มันนั่งพังแม่พี่
หยัง
อืมดื้อนั่นก็ได้หรอก อืม โอ้ ยุงกับกัดพอยุงถึงเจอ เขียวกินเขียวขึ้นทั้งเฮือน ไข่มดแดงกับไข่มดแดงยังบ่ตึง ไข่มดแดงกำลัง
อืม เย็นละ
คนที่สด ซื้อปลามาแต่แต่เมื่อก่อนพอหกสิบห้าพัน จงเมียนอนามป่นมื้อหน้ากินกับบักถั่วแฮ ตั้งยงหอมเอ้ย ยุงกัดตกมกปลาแดกยังบ่สุกสมจัก
อืม มีแต่กะ
มันจะกล้า
บ่เป็นกินแล้ว
ปลาแดกตอนอีแม่มักใหญ่บ่เอามา
เนาะ เราเฮ็ดเองเลยเขาเอาให้
มาละไทยมา
อืมกินบ่ได้ดอกนะ
มากับบ่กิน
อืม
แล้วอีแม่ตอนปึ๊บ ตอนเถอะมีแต่ปลา
อืม
หนา มีแต่ปลาปาก เอาเมื่อแรกเขาเนี่ยได้ เขาเราเอาปลาแดกเมื่อแรกได้ฮะนะ
อืม มาแล้วลูก
ยัง
อืม
ไปเอาปลามา
ยำไหมยำไหม
มาจากโมงคืนน่ะ
สองโมง
ยินเสียงห้องจากเสียงพัดลมเมือง มีอยู่กับคนห้อง
อืม
คือว่าเอาแล้วว่ะ
เขาสิห้อง
ก็เลยมือเมื่อ เมื่อแล้วก็พังเสียงแล้ว คือมาแล้ว เห็นอยู่บ่สุมเจ้า ถ่ายวิดีโอก็บ่เห็นบ่เห็นหัวเห็นหางพี่ทางละ
เห็นเห็นหมด
แต่อย่างหัว
ตอนพักมันก็หลายจังบ่
มันลายเสือ มันก็หยุบ
ดาบตัน
หมดละ
มัน
เอาอ่านดีติ
มาฮอดเฮือนหว่างค่ำนี่จังสี่โมงครึ่ง ห้าโมง เราสมาคันคายแถม ยุงดาดนี่
งาม
ไปกินไหมลูกย่างไปกินปะ
บีบกินดิ ไปได้ไหม
บีกินไปคนหูปะ ใหญ่แล้วลูกบ่แม่เว้ายากนะ นี่พักจะลุมไป บักอะไร แกง
แล้วได้ในห้องเลย
แกงใส่ปลาคอสมเจ้ามันเข้ากันได้ ไข่มดแดงก็ต้องแกงกับปลาซ่อน บ้านเขาเอิ้นปลานิลแหละทางเอาน้ำ ไทยเขาเอิ้นปลาหยังเอ่ย
เอาปนินกันเหรอ
ปลานิลมันมีปลานิลแล้วก็มีปลาทับทิมบ่
อืม
คือกันไง
มันคนละชื่อเนาะ ทับทิมกับทับทิมคนละสายพันธุ์
เขาบอกก็คือกัน
มันคือกันนั่นแหละ
ปลาทับทิมกับปลานิล เขามาจกในสวนนี่ค่ะทางเขาทางนี้เนาะเขาเนาะ
อืม
ของกินกากอะไร ป้าพักกับเจ้า เอาพักออกก่อน เป็นแนวจกสองเถื่อนนี่มั้งเนาะ จกไปทมทางเมื่อไหร่ก็แล้วเลยเนาะ
มาแล้ว
น้ำบ่มมือ
อ้าว
อืม
หมดในใดอะนะ
เขาอยากให้มันเป็นแถว แล้วคนไปทางไง
กินเขียวกินเขียวกิน
อยากให้มันเป็นแถว
น่ะเว้ย กินข้าวอยู่กับจามบัดเนี่ย ยุงก็กินพอยุง
มันบ่ได้หกคือว่าเนาะยุงลายแท้
อืม อืม
อิ่มแล้วจุ๊บจ้ะบอกว่ายุงกัด อืม ปุบปากก่อน บ่ไหว
แม่มื้ออื่นนะไปโรงเรียนแหละ
บ่ได้ข่าวลูกเฮียนบ่ได้ข่าว
อ่าดิ ปิดหน้าพุ่นโล
ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ส่องมิ้นอินดี้เนี่ยเด้อ
มันอินดี้
แล้วพบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
มันอินดี้บ้า
ยุงกัดยุงกัดเอาไว้